สวัสดีครับ เราจะมารีวิว Multi Function Pillow นะครับ นี่คือดีไซน์หมีนะครับ นี่ลักษณะของมันจะเป็นก้อนกลมๆนี่ครับ นี่ขนาดมือนะครับ เราสามารถนำมันมาใช้เป็นที่วางแก้วน้ำได้ แล้วก็ใส่แบบนี้ โอเค แล้วจะลองแกะดู นี่เราแกะออกมานะครับ ตรงนี้จะมีตำแหน่งของยางยืด แล้วก็เกี่ยวกับตรงนี้ นี่เรายืดดูนะครับ เราจะเปิดออกมา ปึ๊บ ครับ ปึ๊บ อันนี้เรากาง กางเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ปึ๊บ เราจะกางออกมา ปึ๊บ นี่ นี่ก็จะกางมาอย่างเงี้ยครับ จะเห็นว่าเป็นหน้าหมีนะครับ เราจะพลิกดูฝั่งตรงข้าม ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ Multi Function Pillow เราสามารถใช้มันเป็นปูเป็น decorate ได้นะครับ แล้วก็เป็นผ้าปูเบาะก็ยังไหว ดูน่ารักไหมล่ะครับ น่ารักดี ดูเนื้อผ้านะครับ หนาครับ กิสโม